สวัสดีครับ วันนี้ ร้านดีไซน์คอมพิวเตอร์นะครับ จะมารีวิวลำโพง harman kardon นะครับ รุ่น onyx studio สี่ นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ช่วงนี้ ลดราคานะครับ จาก ราคาเปิดตัวนะครับ ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ลดราคานะครับ เหลือ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ลำโพงตัวนี้ได้รับความนิยมมากนะครับ อันนี้เป็นรุ่นตัวที่สี่แล้วนะครับ เสียงดีมากนะครับ เสียงดี เรามาเป็นลำโพงที่เสียงดีทีเดียว เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ แบตเตอรี่สามารถใช้ถึงได้ถึง แปด ชั่วโมงนะครับ นะครับ แล้วก็สามารถ ซิงค์ ระหว่าง ตัวต่อตัวได้ถึงหนึ่งร้อยตัวนะครับ แล้วก็ เรามาดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรให้บ้าง นะครับ แกะกันเลยนะครับ แกะมานะครับ ก็จะเป็นมีสายไฟให้ สี่เส้นครับ ก็จะมีสายที่เหมือนกัน อยู่สามเส้นนะครับ ใช้ในประเทศไทยครับ อีกเส้นหนึ่งไม่ใช่นะครับ ให้มา เยอะทีเดียวครับ แล้วก็เป็น อะแดปเตอร์ครับที่ชาร์จนะครับ สิบเก้าโวลต์ สองแอมป์นะครับ ข้างในฟืบ เปิดขึ้นมานะก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ขายในไทยแต่ไม่มีคู่มือไทยนะครับ นี่ มาดูตัวลำโพงกันนะครับ ครับ ขออนุญาตเก็บกล่องนะครับ หน้าตาค่อนข้างสวยงามทีเดียวครับ เป็นรูปอะไร จานดาวเทียมนะครับ เล็กๆนะครับ เล็กๆ เท่าจานข้าวครับ แต่คุณภาพเสียงระดับกาละมังนะครับ เท่าหม้อครับเสียงเนี่ย นะครับ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นโลโก้นะครับ แบบโลโก้ Harman Kardon ตรงนี้นะครับตรงกลาง ด้านข้างตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดนะครับตัวนี้จะเป็นกดสาย วางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับเวลาเราเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับจะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ปุ่มเชื่อม ระหว่าง เขาเรียกว่าอะไร ซื้อสามารถมันสามารถลิงก์กันได้หลายตัวครับ สมมติว่าซื้อมาสองตัวก็จะ โทรศัพท์เครื่องหนึ่งก็จะสามารถเปิดเป็นซ้ายเป็นขวา หรือสามตัวสี่ตัวนะครับหนึ่งห้องก็วางสี่มุมก็ได้นะครับ หรือเป็นร้อยตัวก็ได้ครับ ซึ่งเราไม่สามารถซื้อได้ขนาดนั้นนะครับตัวเดียวผมว่าเอาอยู่ครับแล้วก็ตัวนี้บลูทูธนะครับไว้กดเชื่อมต่อ สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์มือถือทีวีอะไรก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ จะเป็น ตัว Active สะท้อนของลำโพงนะครับจะให้เสียงเบสออกตรงนี้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น ที่เสียบสายชาร์จนะครับ แล้วก็ช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ สำหรับ ใครที่ไม่มีบลูทูธนะครับ ต่อสายเข้าตรงนี้ได้เลยแล้วก็ช่องช่องนี้ช่อง service นะครับเป็นช่อง สำหรับอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับอันนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ <coughs> ภายในจะมีลำโพงอยู่สี่ตัวนะครับเป็นซับวูเฟอร์สองตัว อยู่ข้างในนี้นะครับแล้วก็ตัว tweeter สองตัว ให้กำลังอยู่ที่ตัวละสิบห้าวัตต์นะครับสี่ตัว จะมีระบบ กำลังวัตต์อยู่สองระบบนะครับ คือ เสียบอะแดปเตอร์ครับจะให้กำลังอยู่ที่ตัวละสิบห้าวัตต์ก็คือหกสิบวัตต์นะครับจะดังกว่า ตอนเสียบอะแดปเตอร์ถอดอะแดปเตอร์นะครับ ก็จะลดเหลือสามสิบวัตต์นะครับตัวละ เจ็ดจุดห้า วัตต์นะครับแต่คุณภาพเสียงลดลงแค่ความดังเท่านั้นเองนะครับคุณภาพความใสและเบสยังคงเดิมนะครับ แบตเตอรี่ ใช้ได้นานสุดนะครับเมื่อชาร์จห้าชั่วโมงนะครับชาร์จห้าชั่วโมงจะใช้ได้ถึงแปดชั่วโมงนะครับรุ่นนี้นะครับถือว่านานทีเดียวนะครับ เปิดทั้งวันเนี่ย มีกิจกรรมทั้งวันสามารถเอาอยู่ครับตัวนี้ตัวเดียวกลางจงกลางแจ้งครับไม่มี ว่ามันจะหมดกำลังคนจะสลบก่อนนะครับเติมไปเยอะ นะครับอันนี้เหมาะมากสำหรับนักท่องเที่ยว นะครับ <laughs> เพราะอะไรครับเออ นี่ผมพูดเรื่องจริงแล้วเนี่ย ครับ สวยงามครับเสียงดีทีเดียววันนี้ไม่ได้ลองให้ดูนะครับเรื่องของเพลงเพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับมาลองที่ร้านได้ครับราคา สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้ดู นี่ครับ แค่เปิดเครื่องก็เพราะแล้วครับ จะมีเสียงตุ้งตุงนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เครื่องก็จะกระพริบตรงนี้ก็คือ ปล่อยสัญญาณบลูทูธออกมาแล้วนะครับ เหลือแค่เชื่อมต่อนะนี้จะไม่ต้องกดนะครับ จะจะ ปล่อยสัญญาณบลูทูธมาเองแล้วก็ connect ปกติเปิดเพลงได้เลยนะครับ ราคาตอนนี้ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ มาฟังที่ร้านได้ครับ ดีมากครับ ขอบคุณครับ